สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับมาพบกับครูเก็ตเช่นเคยทุกวันอังคารนะครับในรายวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองเนาะนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ยังไม่พ้นในเรื่องของดวงอาทิตย์นะครับ ทีนี้เรามาดูกันวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องอะไรเนาะนะครับ หลักๆเลยนะครับ เราก็จะเรียนกันเรื่องวัฏจักรของน้ำซึ่งน้ำนะครับ น้ำก็จะ มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของเราด้วยถูกไหมครับ ทีนี้นะครับ ก่อนที่การจะเกิดน้ำออกมาเนี่ยนะครับ มันก็จะมีวัฏจักรของน้ำซึ่งมันเกี่ยวข้องกับ ดวงอาทิตย์นะครับทีนี้เรามาดู 1.2 นะครับ 1.2 ก็คือดวงอาทิตย์ให้พลังงานความร้อนที่มีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิต ใช่ไหมครับทีนี้เรามาดูกันนะ เรามาอ่านความหมายนะครับ เรามาขยายความนะครับของตัวนี้กัน ทีนี้เราเรียนดูนะครับ ความร้อนจากดวงอาทิตย์นะครับทำให้เกิดการหมุนเวียนของน้ำในธรรมชาติ เพราะความร้อนนั้นนะครับของดวงอาทิตย์ทำให้เกิดการระเหย กลายเป็นไอ และเกิดการควบแน่นกลายเป็นเมฆ แล้วตกลงมาเป็นฝน ทีนี้ คุณครูก็จะมาขยายความตรงนี้ เป็นภาพนะครับ ตรงนี้ทำให้นักเรียนเห็นชัดขึ้นนะครับ คุณครูจะเริ่มต้นด้วยการ ตรงไอน้ำก่อนเนาะนะครับ นักเรียนจะได้ เข้าใจ เนาะว่าวัฏจักรของน้ำเนี่ยเป็นอย่างไรเนาะนะครับ ไม่ทราบว่านักเรียนเคยเรียนกับครูแต้มหรือยังเรื่องวัฏจักรของน้ำนะครับ มันก็จะเหมือนกันเลยเนาะนะครับ แต่คุณครูก็จะมาเพิ่มเติมให้ตรงนี้เนาะนะครับทีนี้นักเรียนดูนะครับ ทีนี้นักเรียนดูไอน้ำนะครับ ดูไอน้ำตรงนี้นะ ก่อนที่จะเกิดไอน้ำเนี่ยนะครับ นักเรียนเคยต้มน้ำร้อนไหมลูก เคยเห็นคุณพ่อคุณแม่ต้มน้ำร้อนไหม นะครับ การที่จะเกิดไอน้ำขึ้นมาเนี่ย น้ำก็จะต้องมีอุณหภูมิที่สูงใช่ไหมครับทีนี้ทำไมน้ำถึงมีอุณหภูมิที่สูง เพราะว่าน้ำนะครับในแม่น้ำลำคลองของเราเนี่ย โดนความร้อนจากไหนลูก จากดวงอาทิตย์นะครับโดนความร้อนจากดวงอาทิตย์เนาะนะครับ ก็จะทำให้เกิดความร้อนนะครับ ทีนี้น้ำนะครับเกิดเป็นไอน้ำละ ก็ระเหยนะครับขึ้นมาตรงนี้นะครับ ระเหยขึ้นมานะครับ เกิดการควบแน่น เกาะกลุ่ม กันเป็นเมฆใช่ไหมครับ ทีนี้เกิดมาเป็นเมฆแล้วนะครับ ในชั้นบรรยากาศของเราก็จะเขาเรียกว่าจะมีทั้งอากาศ หนาวแล้วก็อากาศเย็น อากาศหนาวแล้วก็อากาศเย็นแล้วก็อากาศร้อนถูกไหมครับ ทีนี้อุณหภูมิมันแตกต่างกัน อุณหภูมิทั้งสูงทั้งต่ำนะครับ มันก็จะเกิดการควบแน่นนะครับ กลายเป็นอะไรครับ เมฆฝนลงมา ก็จะเกิดกลายเป็นน้ำอีกเช่นเคย น้ำโดนความร้อนก็จะระเหยกลายเป็นไอขึ้นไป เกิดการควบแน่นกลายเป็นเมฆฝน ฝนตกลงมานะครับ อันนี้ก็เป็นวัฏจักรนะครับของการเกิดน้ำนั่นเองเนาะนะครับทำไมเราถึงเกิดน้ำ น้ำก็จะเกิดมาจากความร้อนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักๆเลยเนาะนะครับทีนี้เราเรียนเข้าใจหรือยังเข้าใจแล้วเนาะนะครับว่าวัฏจักรของน้ำเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะมีดวงอาทิตย์มาเกี่ยวข้องนะครับทีนี้เราเรียนมาดูสไลด์ต่อไปเลยนะครับ สไลด์นี้นะครับนักเรียนเห็นไหมมีบ้านเรานะครับ มีบ้านเรือนนะครับ แล้วก็มีโต๊ะวางอาหารอยู่ แต่ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะมาขยายความให้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับทีนี้เราเรียนอ่านตรงนี้นะครับ อ่านไปพร้อมกับคุณครูเนาะความร้อนจากดวงอาทิตย์จะช่วยทำให้เกิดอากาศบริเวณต่างๆนะครับ บางบริเวณที่มีอุณหภูมิที่อบอุ่น อันนี้จะค่อนข้างจะเกิดผลดีในประเทศที่เขามีอากาศที่หนาวเย็น อุณหภูมิที่ต่ำเนาะนะครับ เพราะว่าของเราเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นอากาศที่ร้อนใช่ไหมครับ ก็เราก็จะต้องซื้อแอร์ซื้อพัดลมนะครับ มาบรรเทาความร้อนนะครับ แต่ส่วนประเทศที่ประเทศทางแถบยุโรปเนี่ยก็จะเกิดความหนาวเย็นถ้าส่วนใหญ่เขาจะชอบมากเลยนะครับ ฝรั่งเนี่ยเขาจะชอบการอาบแดดมากนะครับ เขามาบ้านเราเนี่ยเขามาทะเลบ้านเราเขามาเที่ยวบ้านเราเนี่ยเขาต้องมาอาบแดดนะครับ เพราะว่าเขาคลั่งไคล้นะครับ ความอบอุ่นมากเลย เพราะว่าประเทศเขาส่วนมากจะมีอากาศที่หนาวเย็นนะครับผมทีนี้เรามาดูตรงนี้กัน ตรงที่วางอาหารเนาะนะครับ ความร้อนจากดวงอาทิตย์นะครับ ยังจะช่วยรักษาสภาพอาหารให้แห้งและจะเก็บได้นานด้วยนะครับ มนุษย์จึงใช้วิธีนี้ในการประกอบในการถนอมอาหารนั่นเองเนาะนะครับ ก็นักเรียนเคยกินหมูแดดเดียวนะครับ ปลาแดดเดียวนะครับ พวกนี้เขาก็จะทำไมครับ เป็นอาหารที่เอาไว้ได้นานใช่ไหมครับในการที่เรานำหมูปลานะครับ หรือว่าเนื้อเนี่ยนะครับ มาตากแห้งก็จะทำให้ได้เก็บได้นาน อันนี้เป็นภูมิปัญญาของคนโบราณคนสมัยก่อนนะครับ แต่ว่ายังสืบทอดมาในสมัยนี้นะครับผมทีนี้สไลด์ต่อไปเลยเนาะ สไลด์นี้นะครับจะพูดถึง นะครับโทษของดวงอาทิตย์ละนะครับ มีทั้งดีแล้วก็ทั้งโทษ เมื่อกี้คุณครูบอกข้อดีนะครับของดวงอาทิตย์ไปแล้วก็คือช่วยทำให้เกิดวัฏจักรของน้ำช่วยในการถนอมอาหาร ช่วยให้ร่างกายของเรามนุษย์ของเราอบอุ่นนะครับ ทีนี้เรามาดูโทษของมันเนาะนะครับ โทษของดวงอาทิตย์นะครับอ่ะอันนี้ดวงอาทิตย์จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ นะครับ ข้อที่1นะครับ แสงจากดวงอาทิตย์เนี่ย จะมีความสว่างมากนะ เราจึงไม่ควรมองดวงอาทิตย์โดยตรงใช่ไหมครับ เวลาเกิดนะครับ ปรากฏการณ์บนท้องฟ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น จันทคราสจันทรุปราคาพวกนี้นะครับ เขาถึงให้ดูผ่านอะไรครับ ผ่านแว่นที่มันเป็นสีดำๆเนาะนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นฟิล์มก็มีใช่ไหมครับทำให้กรองอีกทีหนึ่งกรองสายตาเราอีกทีหนึ่งเพราะว่าถ้าเราไปมองพระอาทิตย์ดวงอาทิตย์โดยตรงเนี่ยจะทำให้เกิดการระคายเคืองของตาของเราได้นะครับ ถ้าสมมุติว่า เรามองในเวลานานๆเนี่ย ก็จะทำให้เกิด อันตรายต่อตาได้นะครับ บางคนตาบอดได้เลยนะครับ ข้อที่2นะครับ แสงของดวงอาทิตย์เนี่ยมี รังสีนะครับ อัลตราไวโอเลตนะ เมื่อได้รับนะครับแสงอาทิตย์ในเวลานานๆเนี่ยจะทำให้เกิดอะไรครับ มะเร็งผิวหนังได้เนาะ โอเคเนาะนะครับ มันก็จะมีมะเร็งผิวหนังนะครับ เพราะว่าสาเหตุของมะเร็งผิวหนังก็คือคนที่ทำไมครับ คนที่ได้รับแสงดวงอาทิตย์ แสงความร้อน นะครับ รังสีนะครับอัลตราไวโอเลตมากๆนะครับ ก็จะทำให้เกิด การระคายเคืองต่อผิวได้ ถ้าโดนนานก็จะทำให้เกิดมะเร็งผิวหนัง ต่อไปข้อที่3นะครับ ความร้อนจากดวงอาทิตย์อาจจะทำให้เกิด นะครับ ความร้อนจากดวงอาทิตย์อาจจะทำให้เกิดนะครับ บางพื้นที่อุณหภูมิสูงจึงทำให้ร่างกายของมนุษย์และสัตว์ขาดอาหารและเป็นอันตรายต่อชีวิตได้ ถ้าเราไปเดินป่าหรือเราหลงป่า นะครับ ในเวลานานๆแล้วเราไม่ได้เตรียมตัวนะครับ ไม่ได้เตรียมเอาอาหารเอาน้ำเอาเครื่องดื่มไป ก็อาจจะสามารถเสียชีวิตได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนและสัตว์ ถูกไหมครับอ่ะทีนี้เรามาสรุปกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็น วัฏจักรของน้ำใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดี นะครับ ก็คือทำให้เกิดวัฏจักรของน้ำขึ้นมาทำให้เรามีน้ำใช้ นะครับ น้ำใช้ใน ครอบครัวนะครับ ใช้ดื่มนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีเหมือนกันเนาะ เป็นการถนอมอาหารใช่ไหมครับ แล้วก็ทำให้ร่างกายอบอุ่น ต่อมานะครับ อันนี้ก็คือโทษนั่นเอง โทษของ ขอโทษทีครับ โทษของดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับก็จบลงแล้วนะครับ วันนี้เรามาเรียนกันเรื่อง ข้อดี นะครับ แล้วก็ข้อเสียของดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับก็ ขอสวัสดีนักเรียนเนาะเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวก็จะมีใบงานให้อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้สวัสดีครับ